วันนี้เราจะเปิดประตูโชคลาภดึงดูดเงินงานและโอกาสดีเข้ามาในชีวิตตั้งจิตให้พร้อมรับพลังแห่งความอุดมสมบูรณ์ตอนนี้หายใจลึกและกล่าวในใจว่าดึงดูดความอุดมสมบูรณ์เข้ามาในชีวิตตอนนี้นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอระระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวาอะ ระหังสัมมาสัมพุทธโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสะธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษสานังพุทธโธภคขวาติ สวากาโตภักขวตาธรมโมสันทิิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะิทังกัตตาริปุริสะยุคานิอัฏฐปุริสะปุคลาเอสะพักขวัโตสาวะกะสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกะรนิโย ο, อนุตตรังปุญญะเขตังโลกัสาติฟังแล้วขอให้มีโชคเงินไหลามางานไหลเข้าความรักราบรื่นใครขอพรอะไรไว้พิมพ์ไว้ใต้คลิปเลยครับบุญจะส่งถึงกัน